ของมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะก็ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับจัดงานมหกรรมดนตรีไทยขึ้น เพื่อเชิดชูเกียรติสอนศิลปะบรรเลงในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบ ปีนะครับในงานศิลปะบรรเลงเพลงอัมพวาครั้งที่หนึ่งครับ
เพลงระนาดผสมผสานกับดนตรีร่วมสมัยฝีมือการบรรเลงจากขุนอิน ที่คอหนังไทยน่าจะยังจดจำภาพของเขาได้เป็นอย่างดีจากหนังเรื่องโหมโรงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ซึ่งหนังเรื่องนี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของสอนศิลปะบรรเลง หรือหลวงประดิษฐ์ไพเราะจนเป็นที่จดจำและกล่าวขานถึง ส่วนการบรรเลงเพลงระนาดในครั้งนี้ของขุนอินเป็นส่วนหนึ่งในการเปิดงานแถลงข่าวศิลปะบรรเลงเพลงอัมพวาครั้งที่หนึ่งที่ทางมูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะได้ร่วมกับหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนเป็นผู้จัดขึ้นและตรงกับวาระครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบ ปี เพื่อเชิดชูเกียรติหลวงประดิษฐ์ไพเราะและนอกจากขุนอินแล้วยังมีโออนุชิตสหพันธ์พงศ์ผู้รับบทสอนศิลปะบรรเลงจากหนังเรื่องโหมโรงมาร่วมร้องเพลงสร้างสีสันในงานร่วมกับเกรซกาญจน์เกล้าอีกด้วยค่ะ ส่วนงานศิลปะบรรเลงเพลงอัมพวาครั้งนี้เตรียมจัดกันที่บริเวณอุทยานรัชกาลที่สองอัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามโดยจะนำหนังเรื่องโหมโรงมาจัดฉายให้ได้ชมกันพร้อมทั้งพูดคุยย้อนรอยหนังเรื่องนี้กับผู้กำกับอิทธิสุนทรวิชัยลักษณ์ได้รื่นรมกับเสียงเพลงทั้งเพลงไทยเดิมและดนตรีร่วมสมัยจากศิลปินมากฝีมือรวมทั้งจะมีการจัดพิธีไหว้ครูเพื่อเป็นการรำลึกถึงหลวงประดิษฐ์ไพเราะอีกด้วยค่ะ
ก็แค่ดูแลสิ่งต่างๆที่มันโบราณคร่ำครุให้อยู่ในกรอบเท่านั้นแหละครับ ทุกอย่าง มันต้องมีกฎระเบียบไว้คอยควบคุม
ได้เห็นที่ต่างไปจากเทศกาลอื่นๆคืออะไร
ครับอ่าสำหรับความแตกต่างปกติถ้าเราจะได้ชมดนตรีไทยเป็นไทยล้วนๆก็จะไทยล้วนๆอย่างเดียวในงานอื่นจะมีดนตรีร่วมสมัยก็ร่วมสมัยอย่างเดียว แต่ว่างานนี้ สามารถที่จะเลือกชมดนตรีไทยเดิม หรือว่าดนตรี ที่เป็นร่วมสมัยได้เลยครับของผมก็จะฮะของผมจะเป็น อ่า วงดนตรีร่วมสมัยที่ผมเดินสายไปต่างประเทศบ่อยๆก็จะกลับมาเล่นให้คนไทยดู ครับคุณอินออฟบิสยามวันที่หก หกสิงหากับวงฟองน้ำแล้วก็วงสบายสามวงประชันกันครับ
สำหรับน้องๆทุกคนนะครับอย่างที่อย่างที่ อย่างที่รู้นะครับก็คือว่าเพลงต่างประเทศคือจริงๆแล้วศิลปะมันมันแทบจะไม่มีขอบเขตอะไรกั้นเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วคุณขอแค่ชอบศิลปะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นประเทศอะไรคุณก็ชอบได้ทั้งนั้นเพียงแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยขอแค่อย่าลืมความเป็นไทยครับเท่านั้นเองครับอันนี้ก็ฝากสำหรับโอฝากชวนแฟนๆภาพยนตร์เรื่องโหมโรงแล้วกันครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเขาจะเอามาฉายใหม่หลายๆครั้งนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะได้ขึ้นจอใหญ่แล้วเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นหนังกลางแปลงซึ่งรับรองว่าจะไม่เหมือนที่ไหนเพราะฉะนั้นอยากให้มาร่วมประทับใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยกันอีกครั้งครับก็ก็มาได้ครับวันที่หกนะครับแต่ว่างานมีห้า
กลางแปลงด้วย
หก เจ็ดครับที่อัมพวาครับ
สำหรับหลวงประดิษฐ์ไพเราะหรือสอนศิลปะบรรเลงได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปินดนตรี ดุริยกวี และครูสอนดนตรีไทย อีกทั้งยังเป็นนักระนาดเอกที่หาใครมาเปรียบเทียบได้ยาก โดยเริ่มเล่นดนตรีไทยตั้งแต่เด็กและฉายแววความสามารถจนได้รับคัดเลือกเข้าไปถวายงานดนตรีในสมัยรัชกาลที่ ห้า ตลอดช่วงชีวิตของหลวงประดิษฐ์ไพเราะนั้น ได้สร้างคุณาประการทางด้านดนตรีให้เป็นที่ประจักษ์ไว้มากมาย อาทิคิดโน้ตตัวเลขสำหรับเครื่องดนตรีไทยจนได้รับการปรับปรุงใช้กันมาจนถึงปัจจุบันนี้ และยังได้ประดิษฐ์เพลงที่มีท่อนนำหรือ Introduction ขึ้นเป็นต้นตำรับของการบรรเลงเพลงไทยเป็นต้นค่ะ จึงนับว่าหลวงประดิษฐ์ไพเราะนั้นเป็นตำนานดนตรีไทยคนหนึ่งที่สำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์ โดยงานศิลปะบรรเลงเพลงอัมพวาครั้งที่หนึ่ง ซึ่งจัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติครูเพลงท่านนี้ ก็จะจัดขึ้นในวันที่ ห้าถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะ
เวลา